ครับ กะกราบสวัสดีพี่น้องครับผู้ที่มักงัวงามควายงามนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สาม สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านาะครับเนาะช่องจ่าสายฟ้า ชาแนลก็จะพาพี่น้องมา สืบ ราคางัวราคาควายทิศทางราคางัวทิศทางราคาควายนะครับมื้อครับสำหรับมื้อนี้เฮาก็อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันเนาะครับเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับก็เดี๋ยวจะได้พาพี่พาน้อง เข้าไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการสืบราคางัวราคาควายนะครับเนาะ ครับครับมานี่ครับ ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลนะครับ เพิ่นก็ สอบถามราคางัวราคาควายอยู่นะครับเนาะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะมื้อนี้ ครับบรรยากาศโดยรอบ ครับ ก็คน พี่น้องเกษตรกรผู้มีงัวควาย งามก็ มาอุ่นหนาฝาคั่งเนาะครับเนาะ โอ้ งัวงามก็หลายควายงามก็หลายครับ ครับเดี๋ยวก็สิพาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับ สำหรับ บรรยากาศการซื้อขายงัวควายวันที่ สามสิงหา สองห้าหกห้าเนาะครับเนาะ ครับ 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 บรรยากาศ ครับโอ้ มีแต่ตัวงามๆครับ ครับ ครับ ครับเบิ่งเลยครับนี่ครับงัวโอ้ อ่อนซ่อนเบิ่นผู้มีงัวงามควายงามครับ ครับ นี่นะครับ ช่อง เพิ่มศักดิ์ ชาแนลนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้องครับ ครับ มีทั้งตัวยืนตัวนอนก็มีครับ ครับ นี่ครับ ตัวยืนก็มีตัวนอนก็มีครับ มื้อนี้ก็ช่องจ่าสายฟ้าก็ได้ออกมาน้ำเพิ่นก็ว่าสิมาเบิ่งแหละครับ เบิ่งราคางัวราคาควายทิศทางราคางัวราคาควายครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน ว่ามันสิออกมา ราคางัวกะ ราคางัวราคาควายมื้อนี้ก็พ่อพ่อฟังครับพ่อฟังอยู่ ครับบ่ก็บ่ถือว่าถูกหรือแพงหรือว่า จังใดครับ ครับ นี่ครับ เบิ่งหลายๆมุมครับเบิ่งหลายๆมุมแพนเบิ่งหลายๆมุมเอา ครับโอ้ มีแต่ตัวงามๆครับ พี่น้องเกษตรกรเฮาก็มาหลายครับ ครับ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
ครับ อันนี้พ่อพันธุ์แม่นบ่ครับนี่ครับ
พ่อพันธุ์ครับ
ครับคาราบาวแดงนะครับเนาะ
ลูกผสมพันธุ์คาราบาวแดงลูกเบิ่มพันล้าน
อ๋อ
ผสมจริงผสมเทียม
ครับ
นอกสถานที่ในสถานที่รับ
ครับโอ้ยงามครับครับ
ต่างจังหวัดผสมจริงกับไปนอกสถานที่ก็ได้นะครับเด้อ
ครับครับพ่อครับ
ผสมจริงไปได้นอกสถานที่คุยกันโทรมาเลยศูนย์แปดเจ็ด
ครับ ครับ
สองสองหก
ครับ
เจ็ดศูนย์แปดแปดครับ
ครับพ่อครับ
เบอร์โทรสนใจ
ครับ
ติดต่อมาครับ
ครับครับพ่อครับ
รับหาคนงานน้ำแน่นี่มาเลี้ยงนี่
<laughs> รับหอดคนงานเนาะ
คุยกันเงินเดือนเป็นหมื่นพอเด้เงินเดือนเป็นหมื่นมาเลี้ยงนะ
ครับครับ ครับครับฝากประชาสัมพันธ์นะพ่อเนาะ
ครับฝากประชาสัมพันธ์นะหาคนงานมาเลี้ยง
ครับครับพ่อ ครับผม
สนใจติดต่อมาเลยศูนย์แปดเจ็ดสองสองหกเจ็ดศูนย์แปดแปด
ครับพ่อ
มาเลี้ยงนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับครับ ครับมาตามฟังข้างที่ครับอ๋อแดงเจืองเครื่องเพิ่นว่า พี่น้องเพิ่นว่าแดงเจืองเครื่องว่าซั่นครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบเนาะ ครับ ครับ ก็สิแผ่นกล่องโอ้มีห้อง สร้างแดงใหญ่ครับ นี่ครับโอ้ งามแห้งครับ
ไป
ครับ
สิเมื่อแล้วบ่
งามแห้งครับโอ้งัว ครับบรรยากาศที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเฮาครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ถือว่า งัวควาย พี่พี่น้องเกษตรกรเฮาก็เอามาหลายครับมากหน้าหลายตาหลายจังหวัดครับ ถามเบิ่งแล้วศรีสะเกษก็มีกาฬสินธุ์ก็มีสารคามร้อยเอ็ดมาเบิดครับ แถวนี้ ครับ ครับบรรยากาศก็แบบนี้แหละครับ
โอ้ยสร้างไงนะ
อ่าครับ ครับ ครับโอ้ หลายครับหลายหลายหลาย มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศก่อนครับ นี่ครับ ครับ ขณะตอนนี้ก็เวลาก็เจ็ดโมงกว่า แล้วครับก็ยังพี่น้องเฮาก็ยังอยู่นำกันครับอุ่นหนาฝาคั่งนะครับพี่น้องผู้เป็นมีงัวควายงามครับ นี่ ฟังพุ่นกะโอ้ครับ ก็ ถือว่าช่วงนี้ก็ราคางัวราคาควายก็พอฟังอยู่เนาะครับเนาะ มีแตะตัวก็สม เงินเพิ่นอยู่ดอกครับ ครับสมเพิ่นเอามาค้ามาขาย ครับ นี่ครับ ครับเอา ครับจังไดก็ฝากช่อง จ่าสายฟ้า ชาแนลไว้อีกจักช่องหนึงนะครับเด้อ ครับ ครับเอามาเบิ่งบรรยากาศทาง ฝั่งทางควายงามเฮานะครับเนาะนี่แหละครับ มีแต่ตัวงามๆครับ สมราคาเพิ่น ครับ นี่ครับ ครับบรรยากาศโดยรอบเนาะครับเนาะ
งานไม่มา นี่งานมาไปใส่งานในกัน
ครับ โอ้ มีฮอดให้เสียงบาทนี่ ครับ เทวดาสนามมันว่า ครับ นี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับพ่อใหญ่เสียงว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อนั่นให้กันเลย ตายบ้านเนี้ย
นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงครับพ่อใหญ่เสียงเทวดาสนามครับ
ถามไทยไหม เป็นน้ำกันนั่นล่ะ เอาถ่ายรูปเด้อครับเอามาเนี่ย
อ้าว
มามาขอกัน
ตัวจริงเสียงจริงครับ
ขายบ้านนะขายแล้วมีหูบ่
อืม นี่แหละครับเพิ่นว่าเทวดาเทวดาสนามว่าซั่นครับ
อันนี้ครับไล่ไว้กำลังต่อซื้อกันนะครับ
ครับ อ๋อครับ
สวัสดีครับพ่อเสงครับ
ก็ สวัสดีครับลูกไปยังไง
พ่อเสงมื้อนี้พ่อเสงเอาควายมาจากโตครับ
มื้อนี้พอเสียงเอากล้วยมา
อืม
หกตัว
นี่แหละครับบรรยากาศ
เอาควายมาหกตัวเนาะ
เออเอากล้วย
เทวดา
พ่อเนาะ
มาหกตัวเดี๋ยวนี้เหลือแปดละคุณลูก
สนามครับ
เหลือแปด
แมน
ฮะคือเหลือแปดเนาะบ้านนี้
เอามาหกซื้อเติมอีกสองว่าได้ขายจักตัวน่ะลูกได้เหลือ
สองหมื่นโอ้
เออ
แปด
คุณพ่อครับบ้านนี้ผมถามนะ
ครับ
วิธีการเหยียบเสียงนี่เขาเหยียบจังไดฮะ
คือว่าเหยียบเตี้ยงนี่บางที่เหยียบหลุยกับปากแตกละลูกเอ้ยแล้วก็เบิ่งเอาเออ
สองพัน เหยียบลุยกับปากแตก
เออก็คือรอดซื้อเท่านี้นี่กำลังใจเงินกัน
เออ
โอ
นี่ลูก้
เออ
ครับผม
เออรอดซื้อลูกมันก้อนบัดนี้
นี่แหละครับ
เอา
แม่แม่มันหงอเลยซื้อแม่มันน้ำข้นครับ
ครับ เพิ่นว่าวิ
ครับผมขั้นขั้นตอนการเหยียบเสียงคือเฮายางเลาะมึงก่อน
วิธีการเหยียบเสียกว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่นยางรอเบิ่งก่อน
ยางเลาะมึงก่อน
ตำยึดเหยียบลูกมันนี่บัดนี้เหยียบแม่มันอีกแล้วครับ
อ่า <laughs>
นี่พอเสียงนี่ในไทยมันนี่ฮะได้ลงตินั่นแน่ลูกเอ้ย
เอาครับผมครับครับครับ
พอพอได้ปากในต้อง
นี่บอกครับผม
เออตำยึดนี่ค่อยแม่นี่เพิ่นเตียวน้ำพอหาที่หา
เออ
อ่าน้ำหา
เออ
เออบัดนี้พอได้เหยียบลูกมัน
ที่มา เหยียบลูกมันไป
แล้วก็มาเหยียบแม่มันบัดนี้ก็เลยได้สี่สิบห้าครับ
เออ
นั่นได้สี่สิบห้า
อืม
นี่
นะครับผม
นี่พอเสียงซื้อได้ถือก็ครับ
<laughs>
นี่คือวิธีการเหยียบเสียง
หลังจากค่อยหาหาพอเสียงมาเหยียบเทละตัวเลยเหลืออยู่สี่ห้า
โอ้มาตรฐานครับ นี่แหละครับ เทวดาสนามมัน
แต่ว่าฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในเด้อครับ
ก็
คันสนใจพอเสียงกระเจียวกำไรแจงห้าพันครับไป
ครับ
อืม
ส่งทั่วประเทศ
ควายที่มันนั่น
ส่งทั่วประเทศ
ครับ
อืม
ครับ
เอา
พ่อครับ
ไปรถไปรถไป
ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
ครับเบอร์โทรครับ
เจ็ด เทวดา
เทวดาสนามครับคันผู้ใดที่ซื้อโทษได้เหมือนมือครับ
นี่แหละครับ
คันผู้ใดบ่ซื้อโทษสองเสียพ่อครับ
<laughs> โอ้เอา
มื้อนี้ออกจากบ้านตอนนี้วันไหนล่ะครับ
ครับ
มื้อนี้ออกจากบ้านตี
คุณพ่อ
เบิงเบิงครับ
สองครับ เอาคุณพ่อครับมาตั้งที่ครับคุณแม่คุณพ่อ
บรรยากาศ ครับ ครับ
ขอรบกวนพอสิงแค่นี้นะครับพ่อครับ
ครับ ครับได้ออกกล้องออกหยังน้ำกันครับ
ถ้าเบิงจนถึงเวลาแล้วครับจักหน่อยก็สิได้อวยนะครับเนาะ
อันนี้เราสิมาต่อซื้อครับ
พ่อครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์
ครับครับพอถึงได้รับเชิญแล้วครับไปครับ
กดติดตาม ช่องจ่าสายฟ้าชาแนลนะครับเด้อพร้อมทั้งกระนั่นกะกด
พิมพ์ผ้ามหาเศรษฐีฟาร์มครับ นี่ไปโฆษณาไปเบิ้งกล้วยเผือกงามเพิ่นครับ
กระดิ่งเพื่อ ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนาะ
ครับไปครับพิมพ์ผ้า
ครับขอบคุณครับ
มหาเศรษฐีฟาร์มครับ